ນີ້ອອນຊິໃຫ້ມາເບິ່ງວ່າຂໍທານຢູ່ໃນນີ້ອະ ຄືພໍ້ທຸກອາທິດເລີຍເດີ້ທຸກຄົນ ນີ້ເນຍ ພໍ້ທຸກອາທິດ ອາທິດເລີຍ. ແບບພໍ້ອາທິດ ຖ່າຍຄລິບໄມ່ໄດ້ນະ ອີກເດີ້ທຸກຄົນເດີ ເວົ້າເລີຍວ່າ ອັນນີ້ອອນຢາກບອກເລີຍວ່າ ຖ້າຜູ້ໃດຮູ້ຈັກໜ່ວຍງານນະ ມາບອກເລີຍນະທຸກຄົນ ถ่ายคลิปไม่
อย่างนี้แหละค่ะทุกคน ที่อยากให้ทุกคนรู้ว่าที่ออนไปตลาดทุกอาทิตย์ ออนจะเจอแบบนี้ แล้วเมื่อกี้ก็เจอเพื่อนด้วยใช่ไหมคะ ที่จับมือกันน่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกๆ ท่าน ມື້ນີ້ມາພົບມາພໍ້ກັບອອນເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍອີກແລ້ວຈ້າ ທຸກຄົນຈ້າ ທຸກຄົນຈ້າ ທຸກຄົນເນາະ. ອອນກໍໄດ້ຖ່າຍຄລິບເປັນປົກກະຕິແຫຼະທຸກຄົນ ອອນກໍໄປອັນນັ້ນເນາະ ແລ້ວອອນກໍໃຫ້ເບິ່ງອະ ຄືສິ່ງທີ່ອອນຢາກຈະສື່ສານຄືບໍ່ແມ່ນຄົນໄທໂລດ ຄືອອນບອກເລີຍ ເວົ້າສຳນຽງອີ່ຫຍັງຕ່າງໆນານາ ຄືບໍ່ແມ່ນຄົນໄທເລີຍຈ້າ ແຕ່ວ່າມາຂໍທານຢູ່ປະເທດໄທ. ທີ່ອອນຮູ້ກໍຄືຂໍທານຢູ່ປະເທດໄທນະ ຜິດກົດໝາຍແມ່ນບໍ່ທຸກຄົນ? ແລ້ວຄົນທີ່ເພິ່ນຂໍທານນະ ຄືອອນບອກເລີຍວ່າໄດ້ຫຼາຍມາກໆເນາະ ບາງຄົນແບບໃຫ້ 20 ໃຫ້ 10 ບາດ ໃຫ້ 5 ບາດ ບາງຄົນໃຫ້ແບບ 20 ຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ 20 ຫຼື 50 ບາດ ໃຫ້ເລີຍ ໃຫ້ຕະຫຼອດອະ. ຄືອອນເຫັນນະ ອອນສັງເກດເຫັນນະທຸກຄົນ ອັນນີ້ອອນບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ອອນສັງເກດເຫັນວ່າ ແຕ່ວ່າອອນຍ່າງຕະຫຼາດ ອອນຈະເຫັນຕະຫຼອດນະທຸກຄົນ ເຫັນວ່າແບບເຂົາໃຫ້ເງິນແລ້ວກະເອົາເງິນໃສ່ກະເປົາ ขอหน่อยครับ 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 ຈັ່ງຊີ້ເລີຍຈ້າທຸກຄົນຈ້າ. ຄືເນາະ ອອນນະ ทุกคน FC บอกออนว่า ออน ถ้าเจอขอทานน่ะ ให้แจ้งตำรวจหรือแจ้งหน่วยงานเลย ออนไม่รู้ค่ะทุกคน FC คือถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะคะ ช่วย เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย คนเนี้ยเขาขอทานแบบเขาก็น่าสงสารเนาะ ส่วนมากอะ คนไทยเขาจะว่า เอ้ย คนเนี้ยเขาน่าสงสารเนี่ย เขาพิการขาแบบไม่มีขาเดินไม่ได้อย่างเงี้ย เขาสงสารอยากให้กินข้าว แต่ไม่รู้ว่าที่ได้ตังค์ไปอะ ออนคิดว่าน่าจะได้เยอะนะ ได้เยอะกว่าออนอีกด้วยซ้ำนะ คิดว่านะ อันนี้คือออนคิดนะคะทุกคน แต่ที่แน่ๆอะ ที่ออนเห็นขอทานชาวจีนนะเนาะ ที่เห็นบอกว่าวันหนึ่งได้แบบหลักหมื่นนะ โอ้โห ยิ่งกว่าค่าแรงของเราอีกค่ะ นี่แหละเหตุผลที่ออนไม่กล้า แบบสงสารอยู่ แต่ว่าไม่อยากให้ขอทาน เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่านิสัยของเขา ถ้าเขาไม่มีกิน หรือเขาแบบไม่มีเงินไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์กิน เขาก็มานั่งขอทานแบบนี้ ทำให้คนอื่นเขาสงสาร อันนี้คือออนไม่ทราบจริงๆ ค่ะทุกคน แต่ออนบอกเลย ออนเคยให้ 10 บาทเนาะ แล้วจากนั้นมาออนก็ไม่ให้อีกเลย เพราะว่าเห็นทุกอาทิตย์ที่ออนไปตลาดบางแค ออนเห็นทุกอาทิตย์เลย คือออนไม่ได้โกหก ถ้าใครไปตลาดบางแคหรืออยู่แถวบางแคน่ะ จะรู้ดีเลยค่ะว่าคนเนี้ยเขาอยู่ตลอดอะ เขาอยู่ตลอดแล้วได้ตังค์ไม่รู้ว่าเขาเอาไปไหน ที่สำคัญคือเขาไม่ใช่คนไทยแน่นอน 100% ออนคิดว่านะ เพราะว่ายังไงสำเนียงการพูด แล้วก็อันนี้หน้าตาเนาะ แบบยังไงอะ เราก็รู้ๆ กันอยู่แล้ว คือออนก็อยากให้เนาะ ถามว่าจะกล้าไหม แบบที่เขาทักว่า เฮ้ย ไม่ให้ถ่ายคลิปนะ คือคนข้างๆ น่ะ คนข้างๆ ที่ยืนน่ะ อาจจะเป็นชาวพม่าหรือยังไงอะ ไม่ให้ถ่ายคลิปนะ แต่คนที่เขาขอทานก็บอกว่า ถ่ายอะไรอะ ถามว่าถ่ายอะไรอะ ออนก็ไม่ตอบ เพราะว่าออนก็รีบ เพราะว่าออนจะรีบซื้อรีบไปใช่ไหมคะ รีบซื้อแล้วก็รีบไปจากตรงนั้น เพราะว่าออนเข็ดแล้วที่แบบเดิน มัวแต่เดินไม่สนใจ โดนกระเป๋าตังค์หายนั่นแหละ ออนก็เลยเข็ดเลย จะซื้ออะไรก็รีบซื้อแล้วก็รีบกลับ ไม่อยากอยู่นาน เพราะว่าเดี๋ยวมันแบบยังไงอะ แต่ก่อนก็อาจจะเดินซื้อ เดินหาของโน่นของนี่ และเดี๋ยวนี้คนมันก็เยอะ แล้วก็ยังไงอะ บางคนก็แบบมีโรคภัยมันเยอะเนาะค่ะทุกคน ออนก็เลยรีบซื้อรีบกลับดีกว่า เหมือนเช่นวันเนี้ยออนไป คือออนอยากให้แบบหน่วยงานเนาะ เข้าไปดูแลค่ะทุกคน ไม่ใช่ว่าเข้าไปดูแล คือเข้าไปดูว่าเขาอะได้วันละกี่บาท ได้วันละกี่ร้อย กี่พัน กี่หมื่น แล้วเขาทำอย่างนี้ตลอดไปคงไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นยังไงอะ แล้วแหล่งตรงนั้นน่ะ มันมีแต่พม่า และก็พม่าเยอะสุดๆ ค่ะ เยอะมากๆ ที่ตลาดบางแค เยอะสุดๆ ออนไปทุกครั้งออนก็เห็นทั้งพ่อค้าแม่ค้าเนาะ ที่เขาอยู่ในนั้นน่ะ เขาก็ไม่ได้สนใจหรอกค่ะ ถามว่าเขาสนใจไหม เขาก็ไม่ได้สนใจ ทีแรกออนก็ไม่ได้สนใจหรอกค่ะ แต่พอมี FC แนะนำมา เฮ้ย ออน เขาขอทานอ่ะ เขาผิดกฎหมายนะ แล้วก็รายได้ของเขาอ่ะเยอะกว่าออนนะ เฮ้ย ออนเลยว่า ทำไมเขาทำแบบนี้แล้วเขาได้รายได้เยอะ แล้วมันแบบผิดกฎหมาย แล้วทำไมเขาถึงทำอย่างเงี้ย ออนก็เลย ก็เลยเข้าใจว่า คนเรามีทั้งคนดีและคนไม่ดี ส่วนมากเขาว่า เอ้ย ต้องเป็นเขมรแน่ๆ หน้าตาอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้เนาะ ออนก็ไม่อยากกล่าวหาใคร แต่ที่แน่ๆ ออนก็อยากให้แบบ ไม่อยากให้เขาทำแบบนี้อะ อยากให้เขาแบบ ทั้งที่มือแขนก็มี แล้วก็ไปหาล้างจาน ไปหาทำโน่นทำนี่ก็ได้ แบบเป็นแรงงานนะ ใช่ไหมคะ ไม่อยากให้ทำแบบนี้เลย แบบยังไงอะ มันทั้งผิดกฎหมาย แล้วก็มันทั้งแบบ แล้วก็เราไม่รู้ว่าตังค์ที่ได้ไปอ่ะ เขาเอาไปซื้อข้าวกิน หรือว่าเขาเอาไปซื้ออย่างอื่นเนาะ เพราะว่าแบบการยังไงอะ เขาไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินกับเพื่อนๆ หรือยังไงก็ไม่ทราบนะอันเนี้ย แต่ที่แน่ๆ คือมันไม่ถูกเนาะ ที่แบบใช้ความสงสาร ใช้ความสงสารมาแบบเข้าหาผู้คน แล้วก็แบบไม่ได้ทำอะไรเลย นั่งเฉยๆ ไม่ได้ออกเรี่ยวออกแรง ทั้งที่ก็เป็นแรงงาน แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเป็นแรงงานประเทศไหนเนาะ หรือว่าเขาเป็นคนไทย อันนี้ก็ไม่ทราบ เพราะว่าแต่หน้าตานะคือไม่ใช่แน่ๆ ออนว่าไม่ใช่คนไทยแน่ๆ ถ้าคนไทยจะรู้ดีเลย ผิวไม่แบบนั้น แล้วก็การพูดการจาสำเนียงจะไม่ใช่แบบนั้นแน่นอน คือใครไปใครก็คงทราบดีนะคะว่าที่ตรงนั้นน่ะมันไม่ค่อยมีค่ะ ไม่ค่อยมีแบบ ไม่ค่อยมีคนไทย มีแต่ชาวพม่า เขมร แค่นี้แหละค่ะ แต่ก็ลาวมีบ้างนิดๆ หน่อยๆ แต่ส่วนมากนั่นแหละที่ออนบอก พม่าเยอะสุด พม่าคุมค่ะ ตลาดบางแค คุมอะไร ทั้งคนขายของ ทั้งคนขายของ ทั้งคนซื้อ เพราะว่าเขาเป็นคนสู้งานใช่ไหมคะ แบบพวกแบบปลา ทำปลา ทำอะไรอย่างเงี้ย ขาวๆ พม่าหมด และเงินเดือนเขาก็แพงด้วยนะ ทั้งที่ออนรู้อะ คนหนึ่งหลักหมื่นด้วยมั้งเนาะ ใช่ไหมคะ ว่าตรงนั้นน่ะมันแบบ มีแต่พวกเขาและอาหารนะ อาหารตรงนั้นคือออนบอกเลย บางครั้งเป็นป้ายภาษาพม่าหมดเลยค่ะ คือออนอ่านไม่ออก <laughs> ที่ออนถ่ายให้ดูอะ คือออนอ่านไม่ออกเลยค่ะ เดี๋ยวออนจะเอาขึ้นให้ดูนะคะ อ่านไม่ออกเลยค่ะ ภาษาพม่า แล้วก็คนพม่าเขาก็ไปซื้อของเยอะ จับจ่ายใช้ของ บางครั้งมีของพม่าหมดเลย บางคนแบบเป็นพม่า อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเปิดเองหรือว่ายังไง เพราะว่ามันยังไงอะ มันคนเยอะ สามารถมาเปิดได้หรือยังไงไม่รู้อะ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือถ้ามาเปิดเองก็มาแย่งอาชีพของคนไทยใช่ไหมคะ ถ้าเขามาเปิดร้านค้าเองก็เท่ากับว่าทำผิดกฎหมาย คล้ายๆ ว่ามาแย่งอาชีพของคนไทย ทำให้ ทั้งที่คนไทยเขามีสิทธิ์มีอะไรขายของอะไรอยู่แล้ว แต่เขาแค่ไม่ได้ขายแค่นั้น เพราะว่าเขาไปทำอาชีพอื่น แต่ว่าคนต่างชาติมาเปิดร้านขายของที่ประเทศเขา อย่างนี้ก็ไม่ถูก แล้วก็มาขอทานที่ประเทศเขา อันนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกัน ไม่สนับสนุน ถ้าใครเห็นก็บอกด้วยนะคะ แต่สำหรับออนนะเห็นทุกครั้ง เห็นตลอดค่ะ บอกเลยว่าไปทุกอาทิตย์เจอ ทุกอาทิตย์เจอ บอกขอหน่อยครับ ขอหน่อยครับ ถือขันนี่เลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ออนก็อยากฝากถึงเนาะ ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ถ้าพูดผิดพลาดประการไหนก็ขอโทษขออภัยมา ณ ในที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ